สวัสดีครับพี่น้อง บ่าวต้นเดอะซีรีย์วิถีเกษตรชาวบ้าน มื้อนี้มาเว้าเรื่องบักพริกใบเป็นกูด ใบหงิก ใบงอ ใบด่าง ใบเหลือง เป็นไวรัสพริกนะครับ เพราะว่ามีพี่น้องเอฟซีถามผมมาว่า สาเหตุที่บักพริกใบกูด ใบด่าง มันเกิดมาจากหยัง ถามบ่าวต้นมานะครับเด้อ สำหรับพี่น้องที่ฮู้แล้วก็บ่ได้ว่าหยังกันนะครับเด้อ ฮู้แล้วก็ฮู้ไปนะครับ อันนี้ผมมาเว้าปันสู่พี่น้องที่ยังบ่ทราบเหตุผลให้ได้ฟังนะครับ พี่น้องที่เป็นเอฟซีใหม่ครับพี่น้อง ปกติผมก็ลงไว้ในคลิปก่อนๆ คลิปเก่าๆ ก็หลายครับ เกี่ยวกับเรื่องบักพริกใบเป็นกูด แต่ว่ามีพี่น้องถามมาผมก็มาเว้าอีกนะครับ ว่าสาเหตุมันเกิดมาจากอันใด สาเหตุหลักที่มันเกิดมาเป็นใบหงิกนะครับพี่น้อง แล้วก็กลายไปเป็นไวรัสพริก มาจากเพลี้ยจำพวกปากดูดนะครับ พวกเพลี้ยไฟ ไรขาว พวกเพลี้ยโตอ่อนต่างๆ พวกหวี่ขาวนะครับ พวกเพลี้ยจำพวกปากดูดทุกชนิด มันสิมาดูดกินน้ำเลี้ยง ยอดอ่อน ใบอ่อนนะครับ โดยเฉพาะช่วงที่บักพริกเฮากำลังงามๆ นี่ครับ หาแต่งามนะครับ ใส่ปุ๋ยฉีดฮอร์โมนได้อย่างดี งามอย่างขนาด ปรากฏว่าไอ้ช่วงที่มันงามนี่แหละครับ มันก็สิเริ่มเป็นใบหงิก เริ่มเป็นใบกูดแล้วครับ เพราะว่ามันสิมาลงแล้วครับ พวกเพลี้ยตัวอ่อนนะครับ มันสิมาดูดกินน้ำเลี้ยง แล้วก็เฮ็ดให้บักพริกเฮานี่เป็นใบกูด ตัวอ่อนบางโตบางชนิดนี่ มันมาดูดกินแรกๆ ใบมันบ่กูดเด้ครับ ใบมันสิเริ่มเปลี่ยนสี แล้วสิเริ่มกลายเป็นใบด่างนะครับ ใบด่าง ด่างเหลือง ด่างขาว ปนเขียวที่พี่น้องเห็นนั่นแหละครับ ถ้าเฮาบ่มีการรักษาหรือว่าฉีดยาเอาบ่อยู่ หลังจากนั้นไปมันก็สิกลายเป็นไวรัสพริกครับพี่น้อง ถ้ามันกลายเป็นไวรัสพริกแล้วนี่ มันรักษายากนะครับ มันรักษาได้บ่ มันก็รักษาได้ มันพอได้ครับ ในกรณีที่มันเป็นยังบ่หลายนี่พี่น้องนะครับ ถ้าเฮาไปตรวจเบิ่งแปลงปลูกของพี่น้องนี่ แล้วเห็นอยู่สองกอสามกอที่มันกำลังเป็น พวมที่เป็นนี่ยังบ่หลาย รักษาได้ครับ ถ้าพี่น้องบ่รักษา ย้านมันลามไปกออื่นต้นอื่น ในเบื้องต้นให้พี่น้องถอนถิ่มนะครับ ถอนถิ่ม เอาไปถิ่มไกลๆแปลงครับพี่น้อง เอาไปตากแห้ง เอาไปเผาถิ่มก็ได้นะครับ ไกลสวนเฮาเลย อันนี้คือการแก้วิธีในเบื้องต้นแบบง่ายๆนะครับ แบบชาวบ้านของเฮา เพราะว่ามันเป็นบ่หลายครับ มันเป็นบ่หลาย เฮาบ่ต้องไปเสียเวลาไปรักษามันครับ เฮาถอนถิ่มพี่น้อง เป็นสองสามกอนี่ ก่อนที่มันสิลามไปต้นอื่นนะครับ มันสิรักษายาก มันสิลามไปหมดสวน บัดนี้มันบ่ได้แล้วครับ มันหมดสวนนะครับ แต่ถ้าแม่นว่าพี่น้องอยากรักษา เพราะว่ามันเป็นยังบ่หลายนะครับ ปกติเฮาก็ฉีดยากำจัดเพลี้ยกำจัดแมงตามปกติอยู่แล้วนะครับ ในรอบ 5 มื้อเทื่อหนึ่ง 7 มื้อเทื่อหนึ่งก็อย่านะครับ เพราะว่าแต่ละคนแต่ละสวน ในรอบการฉีดยาอาจจะบ่คือกันนะครับ ผู้ลางคนก็ 7 มื้อ ผู้ลางคนก็ 5 มื้อต่อรอบนะครับ ถ้าพี่น้องสิรักษานี่ ผมรักษาในสูตรของบ่าวต้นมีอยู่สองสูตรนะครับ ได้ผลทั้งสองสูตรครับพี่น้อง สูตรแรกนี่ผมจะใส่นมจืด ซึ่งเป็นนมกล่องนี่แหละครับ สองกล่องครับพี่น้อง ต่อน้ำ 20 ลิตร มาเทคนให้มันเข้ากันดีๆ เอาไปฉีดพ่นได้เลยนะครับ หรือพี่น้องบอกว่าอยากใส่รวมไปกับตัวยาก็ได้คือกันนะครับ เพราะว่าหลายๆคนเขาก็เอาไปใส่ ไปผสมกับตัวยาฉีด ยาฆ่าเพลี้ยฆ่าแมง ฉีดไปนำกันก็ได้ผลคือกันนะครับ แต่ว่าของผมนี่ ผมแยกฉีดนะครับ แยกฉีด บ่ได้รวมนะครับพี่น้อง อันนี้ตัวแรกนะครับ ตัวที่สองนั่นก็ ผมสิเอาขี้เถ้านะครับ เอาขี้เถ้านี่ไปโรยใส่กอ แล้วก็โรยใส่ใบนะครับ แล้วก็หมักน้ำขี้เถ้า เอาน้ำขี้เถ้านี่ไปฉีดนะครับ ฉีดให้กับบักพริกที่มันเป็น ที่ใบมันกำลังสิเป็น บางหาแต่ด่างนี่นะครับ แต่ว่ายังบ่หลาย กอสองกอเด้อครับเด้อ ประมาณนี้นะครับ ฉีดไปประมาณสองสามเทื่อนะครับ อาการมันก็สิเริ่มดีขึ้นนะครับ เริ่มดีขึ้นนะครับ ดีขึ้นเห็นๆนะครับพี่น้อง ถามว่ามันดีขึ้น มันเขียว มันหายขาดเลยบ่ มันก็บ่ถึงขั้นว่า 100% ครับพี่น้อง มันสิอยู่ประมาณ 80-90% มันสิอยู่หม่องหั้น แล้วก็ให้ผลผลิต ให้หมากได้คือเก่านะครับ สมบูรณ์ แล้วก็บ่ลามไปกออื่นครับพี่น้องนะครับ อันนี้ได้นะครับ วิธีนี้ ซึ่งผมเฮ็ดอยู่ประจำนะครับเด้อ เวลาผมตรวจพ้อนะครับ ตรวจเห็นในสวนนะครับ อันนี้เป็นวิธีการรักษาก็พอได้นะครับ แต่ถ้าแม่นว่าพี่น้องเป็นหลาย เป็นเต็มสวนนะครับ เป็นพันๆ กอแล้วนี่ หมดสวนแล้ว อันนี้มันยากครับพี่น้อง ผมบอกได้เลยว่าบ่ต้องไปหายาดอกครับ บ่ต้องไปหาสูตรอันใด เพราะว่ามันเป็นขนาดนั้นแล้ว มันเสียเวลาครับพี่น้องนะครับ เสียเงินไปซื้อยามาบ่พอ ยาแพงอีก มาฉีดก็บ่หาย เสียเวล่ำเสียเวลาครับ ตัดถิ่มถอนถิ่มพี่น้อง ปลูกใหม่ดีกว่านะครับ บ่ต้องไปเสียเวลากับมันครับ บ่ต้องไปเสียดาย เฮ็ดจั่งใดได้ เพราะว่าเฮ็ดไปก็มีแต่หมดกับหมดครับ มันบ่หายแน่นอนครับ เวลาพี่น้องเปิดทางเฟซบุ๊กสิเห็นหน้าเพจต่างๆ โฆษณาเรื่องยา เรื่องปราบไวรัสต่างๆ นี่ ผมบอกได้เลยว่ามันบ่หายครับพี่น้อง มันบ่มีดอกนะครับ เขาเจ้าก็เว้าไปซั่นละ เขาเจ้าอยากขายยานะครับ แต่ว่าพี่น้องหลายคนไปซื้อมาฉีด มันบ่หายครับพี่น้องนะครับเด้อ มันอยู่ที่การป้องกันนะครับ การกำจัดพวกเพลี้ยจำพวกแมงปากดูกต่างๆ นะครับ ถ้าเฮากำจัดได้ เฮาเอาอยู่ตั้งแต่ทีแรกนะครับ บ่เป็นครับ โรคจำพวกนี้บ่เป็นครับพี่น้องนะครับ เพราะฉะนั้นบ่ต้องเสียเวลาไปซื้อยานะครับเด้อ เสียเงินซื่อๆ ครับพี่น้องนะครับ เพราะว่าแต่ก่อนนี่ผมเองก็เคยสั่งซื้อมาฉีดให้กับบักพริกบักเขือนี่ครับ พอมาฉีดอีหลีแล้ว มันก็เป็นแค่สารป้องกันเพลี้ย สารป้องกันพวกเพลี้ย พวกแมลงต่างๆ ทั่วไปนี่แหละครับ มันบ่แม่นสารกำจัดไวรัสครับ ผมหาข้อมูลเบิ่งที่แน่นอนแล้วนะครับ มันยังบ่มีครับ สารกำจัดไวรัสโดยตรงครับพี่น้องนะครับ ยังบ่มีครับ บ่ต้องไปถามหา บ่ต้องไปซื้อเด้อครับพี่น้อง เสียเงินซื่อๆ นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนที่ติดตาม บ่าวต้นเดอะซีรีย์วิถีเกษตรชาวบ้าน มื้อหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้อง สวัสดีครับ